สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วกับลูลิ หรอยดีเรคคอร์ด มีสิ่งดีๆ ที่มาให้ทำความรู้จัก เป็นสินค้าที่สะดวกในการทำอาหารในครัวนะครับ นี่คือไตปลาแห้งของน้องอารีนา เผ็ดขึ้นหวันพี่น้องครับ นะครับ เผ็ดขึ้นหวันแน่นอนจริงๆ กับของอารีนา นะครับ แล้วก็เป็นแม่ค้าที่ใจดี ใจกว้าง กล้าพูดกล้าแสดงออก เลยหันมาทำนะครับ เขาเรียกว่าอาหารเสริม เป็นอาหารไตปลาแห้งของอารีนา เผ็ดขึ้นหวันนะครับ เผ็ดขึ้นหวันพันพรือ พี่น้องลองเอาไปชิมแล พี่น้องลองท้าพิสูจน์แล สั่งกันไปได้เลย กับไตปลาแห้งเผ็ดขึ้นหวันของน้องอารีนา และก็สะดวกต่อการออกตลาด สะดวกต่อการขับรถบนท้องถนน กลัวเกิดอันตราย กังวล หายกังวลไปได้เลย ในเมื่อท่านสั่ง เราก็จะไปส่งถึงที่ ในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียง ถ้าหากต่างอำเภอต่างจังหวัด เราก็จัดส่งกันไปได้เลยนะครับ ยามลำบาก ยามเบื่อ แกงงาน แกงนู่น แกงนั้น แกงนี้ ง่ายเดียวครับ เพียงแกงไตปลาแห้งเผ็ดขึ้นหวันของน้องอารีนา และก็ไข่เจียวหรือปลาทอดแห้งทอด แค่นั้นก็พอ ข้าวร้อนๆ ลูกเขือ ถั่วฝักยาว ผักหนอก พี่น้องเออ แล้วหรอยจริงๆ เผ็ดขึ้นหวันจริงๆ ใครอยากขึ้นหวัน ตักมาชิมได้เลย ลองเอาไปสัมผัสแล ลองเอาไปคลุกข้าวร้อนๆ แล กับแกงไตปลาแห้งเผ็ดขึ้นหวันของน้องอารีนา ทักเฟซพี่ลูลิมาได้เลย หรอยจริง เด็ดจริง เผ็ดจริง และขึ้นหวันจริง <laughs> แน่นอนจริงๆ ทักเฟซลูลิ หรอยดีเรคคอร์ดมาได้เลยครับ
เย็นนี้จะว้าวว้าว เหนื่อยก้าวในเป้า ไม่เบียร์สักบาท เพื่อนกระสูนจัดไม่เหมือนวันนั้น โทรหาแม่หม้าย หุงข้าวเอาไว้ ไอ้ยักษ์มันหรอยเหมือนกัน แม่หม้ายของฉันจัดแกงน้ำเคยหรอยแรง แม่หม้ายสวยๆ น้ำเคยหรอยๆ บังเกิดขึ้นที่ไหนหนำ ตั้งเปิบตั้งยำ จนน้ำมันหวยหวย น้ำเคยเธอ